รถไฟ มาอีกแล้วพี่น้องต้องระวังรถไฟกันด้วยนะครับผม รถไฟวิ่งบ่อย โอ้โห ปลามันก็สวยจัง
เหรียญ10โอเคว่า
เอาตัวนึงนะครับผม เดี๋ยวกลับมาเอาได้ยัยโอเคครับเดี๋ยวยางเลาะก่อน ปากเป็ดเนาะ
ปากเป็ดไหม
อ๋อปากเป็ด เอาไปปนไปผัดเนาะ ไปแจวครับผม กบนาแล้วก็ปลาไหล สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ ที่ 8 ตุลาครับผม 2566 เดี๋ยวอาจารย์สุขมาเดินตลาด ลับคลองตันครับผมนี่กับข้าวเมนู อาหารป่า อาหารอีสานนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปรับ ชม ดูของในตลาดกันเลยนะครับผม ครับ สินค้า เยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง เราไปฟังโซน กับข้าวดีกว่าครับกับข้าวสายป่านะครับผม นี่ครับ นี่ครับโอ้โหมีมะขามป้อม ถั่วดินถั่วลิสงมะขามอ๋อ รถไฟมาครับรถไฟมา ตลาดลับครับรถไฟคลองตันครับผม นี่ครับ รถไฟมาครับเขาก็จะประกาศแจ้งเตือนครับ นอนครับจะมีรถไฟ
รถไฟกำลังจะวิ่งเข้าสถานีนะครับมีรถไฟวิ่งเข้าสถานีนะครับ ลูกค้านะครับเดี๋ยวระวังรถไฟด้วยนะครับ
โอ้ ไก่ตัวงามๆเลยครับผม
รถไฟกำลังจะวิ่งเข้านะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับบอกลูกค้าด้วยนะครับ
ไก่ ไก่ตัวงามนะครับผมโอ้มีปลา มีจิ้งหรีด อะไรเนี่ยปลาทังก้า
รถไฟมานะครับรถไฟมานะครับหลบรถไฟก่อนนะครับหลบรถไฟก่อนนะครับ
โอ้ ปลาทังก้า
รถไฟมานะครับหลบรถไฟก่อนนะครับ
เยอะมากเลยครับพี่น้อง
พ่อค้าแม่ค้านะครับบอกลูกค้าด้วยครับ
โอ้เป็ด
ลูกค้าที่เดินบนรางนะครับให้หลบรถไฟก่อนนะครับหลบรถไฟก่อนครับ
โอ้ฟังในเป็ดครับ
เพื่อครับ พ่อค้าแม่ค้าบอกลูกค้าก่อน
เป็ดตัวงามเลย
หลบรถไฟก่อนครับหลบรถไฟก่อน
มีเป็ด มีไก่ ทำกันสดๆเลยครับผมโอ้โห ถอนขนสดๆเลยถ้าใครต้องการก็นี่ครับถอนขนให้ครัวให้นะครับ สดๆเลยมีเป็ด มีแผนกลน แล้วก็จะมีแผนกถอนขน นะครับผม มีแผนกถอนขนพร้อมนะครับเมนูกับข้าวเยอะแยะเลยโอ้โห น่าสนใจอยู่
รถไฟมานะครับรถไฟมานะครับระวังรถไฟนะครับ
โอ้ ปลาไหล พี่น้อง
พ่อค้าแม่ค้าดูลูกค้าด้วยนะครับบอกลูกค้าหน่อยนะครับ
ตัวเบอเริ่มเลย ตัวเบอเริ่มเลย โอ้ เต่าตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง
เดียวนะครับให้รถไฟไปก่อนนะครับให้รถไฟไปก่อนนะครับ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้ รถไฟมาพอดีครับผม ไฟมาพอดี เหมือนตลาดเริ่มหุบเลย ยาวมากเลยพี่น้อง ยาวมากเลยพี่น้อง โอ้ ยาวเกิน นะครับเดี๋ยวเราเดินดูสินค้าไปเรื่อย นี่ครับเอาไปเราไปรับชม กบก็มี โอ้กบนา ของแท้เลยครับเนี่ย เอาไปปนไปผัดเนาะ ไปแจวครับผม กบนาแล้วก็ปลาไหล มีปลาด้วย มีปลาด้วย ปลาขาวปิ้งกับข้าวเหนียวมั้ง ปลาขาวปลาช่อนนะครับผม อบ ปลาไหล โอ้ยสินค้าเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ย เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เยอะเกิน ไม่รู้จะเอาอะไรครับผม ไม่รู้จะเอาอะไรครับผมเยอะเกินพี่น้อง แต่แล้วไปชมฝั่งนี้นะครับผมโซนฝั่งนี้ ก็จะเป็นแผงผักนะครับผม
ค่ะถูกขาแท้
เต่าก็มี
ขาแท้ขาว
มีผัก มีส้มโอเยอะแยะเลยพี่น้อง มีไก่มีเป็ด
อันนี้180ไก่บ้านอันนั้น200ไก่บ้าน
ไก่บ้าน180 200นะครับมีไก่ด้วยโอ้โหตัวงามๆเลย น่าสนใจ มีของน่ากิน มีแต่ของน่ากินเลยพี่น้อง
เต่าปล่อยจ้าตัวน้อยๆ3 ตัว 100ไปเลย
มีเต่า โอ้ มีย่อนี่ งูเห่างูเห่า ครับผม งูเห่าต้องผัดเผ็ดนะครับ เนาะ
ปลาขยงมีค่ะ
ปลาขยงปลาเสียม
เต่าปล่อยไหมคะ
หอยครับหอยโขงนา
ปล่อยไหมจ้า
หอยโขงนาเนี่ยนะพี่น้องเนี่ย หอยโขงนา อู้ หมูป่า หมูป่าของแท้ ตัวเดียวอันเดียวโอ้โห กะเพราป่า เต่าต้องซื้อไปปล่อยนะครับผม โอ้ฝั่งนี้หอยโขงนาได้เนี่ยหนูก่อน โขงนาเลยเชอรี่ เชอรี่เลยโขงนาเนี่ย เนาะ ชุนเชอรี่เลยเปล่า
มันไปก้อย โลละ350
โอ้ ปลาสวยๆเลยเนาะโอ้ปลาเนี่ย
ถามได้แล้วลูกโลละ70 บาทเนี่ย
สวยๆ มีแต่ปลาสวยๆของดีๆพี่น้อง โอ้ วันนี้คนเยอะมากเลยครับพี่น้อง คนเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห เอา คนเยอะแยะมากเลย
ซ้อนหลายๆถุง
มีหมากครับหมากพลู นี่หมากพลูครับผมอะไร โอ้นี่ครับไปซื้อฝากผู้เฒ่าผู้แก่เด้อ กินหมากครับกินหมาก กินหมากกินพลู รถไฟ มาอีกแล้วพี่น้องต้องระวังรถไฟกันด้วยนะครับผม รถไฟวิ่งบ่อยต้องระวังกันด้วยนะครับ นี่ครับรถไฟวิ่ง ก็ตามเวลานั่นแหละครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับผมแต่เขาจะมีเจ้าหน้าที่ประกาศอยู่นะครับผมให้ระวังนะครับผม เดี๋ยวจัดสุกมาดูฝั่งนี้ก่อนโอ้ย
ซื้อมาซื้อมารถยังหลายอยู่นี่
โอ้โห ปลามันจะสวยจังนะ ปลานะ
โบค่ะ
ปลากบปลาหลดนะครับผม
คิดว่าแม่นบ่ค่ะนี่เขาเฮ็ดให้พร้อม
น้องงัวเห็ดละโงก เห็ดละโงก เยอะแยะมากมายเลยในฝั่งนี้ครับผมร้านประจำแล้วเนี่ย ปลาหลดก็มีโอ้โหในปลาหลด ตีหนัง เห็ดโอ้โห เอาอะไรคุณ อะไร
ถุงละ
นี่ครับ มีเห็ด
ปลายอดเด้อค่ะเด้อ
ปลาหยังครับนะครับ
บ่แม่นปลาสวาย
ปลาย่อนอ๋อ โอ้ก็ไป หมกเนาะ
ไปหมกแกงเส้นน้ำส้มแซ่บน่าเอ้ย
เอาไป
ทอดก็แซ่บ
เนาะ เอาปะ โอ้ ขออนุญาตชมเลยนะครับโอ้ปลาตัวงามๆเลยโอ้
แม่ค้าเขาเท่าไหร่เนี่ย ซื้อแบบนี้
หาซื้อไปในเป็ดกินเอาเปล่า
เออ เอาไปตำถั่ว
นั่นน่ะ ปลาเข็งตัวนึงมาเฮ้ย แพงเลย
บอกใหญ่
ปลาเข็งตัวจักบาทครับ
40จ้า
ปลาเข็งปลา นี่แหละครับ ปลาตะเพียนในตัวจักบาทครับ
ตะเพียน50ค่ะ
เอาปลาตะเพียนอ๋อมีคนเอาแล้วบ่
นี่แหละค่ะ
โอ้
สร้างไว้
เพิ่นสั่งไว้แล้วโอ้บ่ทันแล้ว
อ๋อนี่ไงเหลือ
อ๋อเหลือคือกันแต่มันตัวน้อย เอาปะเอาตัวนึงเลยก็
ครับ แป๊บนึงนะ
ปลาตะเพียนกับปลาเข็งบอกว่าอะไร
เออจะบอกมันช่างคนที่ไหนเจอกันมาเอา จ้าจ้า
เอาตัวนึงนะครับผม
สาม
เดี๋ยวกลับมาเอาได้ยัย โอเคครับเดี๋ยวยางเลาะกัน โอเคครับผมโอ้โหปลาสวยๆเลยเนี่ย ขออนุญาตถ่ายกัน ฝั่งนี้ก็เป็น ปากเป็ดเนาะ
เออปากเป็ดใหม่
อ๋อปากเป็ด ไม่นะครับบ่ท่านลูกค้าหลาย ปากเป็ด
ปากเป็ดเอาไปเลย ปากก็ไม่หมดแล้ว
ครับผมปลาน้ำโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปชมฝั่งนี้ก่อน ว่าเอาอันนี้ไว้บ่ให้ กุ้ง
เอาเลย
เอาไหม
ตามปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
เอาอะไร แล้วไปเอาถั่วร้านนึง
50 ถั่วก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้มั้งลองดูถั่วอยู่นะ นี่ถั่วด้วยตำถั่วครับผม
ร้านแค่บาทได้เลย อันนี้ไม้เท่าไหร่20ค่ะพี่
อันนี้มกยังครับเนี่ย
ไข่ปลาค่ะ
ไข่ปลาอ๋อ มกไข่ปลา
รีบรสชานี่จ้าหอยถุงละ20ค่ะ
หอยโขงหอยโขง หมก โซนฝั่งนี้จะเป็นของ gift shop นะครับผม โอ้ คนเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ย ตลาดลับ นะครับผมมีกับข้าวอาหารสายป่าบ้านๆนะครับ รถก็ติด รถก็ติดนะครับกับข้าวก็เยอะ มา ไปดูรับชมกัน ยาวๆแบบจุใจ <laughs> ครับ ทีมงานครับที่เคยรู้จักครับผม เดี๋ยวจันสุกจะเข้าไปดูโซนฝั่งนี้ก่อนครับผมโซนฝั่งนี้ยังไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวไปดูโซนฝั่งนี้ก่อน นะครับ กบนาไปปน กบ กบนา ฝนเห็นน้ำอ้อยเจาะเนาะ <laughs> กบนากบนา ปลาตังก้า ถุงจะบาทนี่ไหมค่ะ100โอ้ ถุงละ100ถุงละ50เอ๊ะที่บินออกแล้วครับ <laughs> ว่าอ๋อ อ๋อ
ข้าวตั๊กแตน
ครับผม บินออกกันนี่ครับหลายครับ เยอะดีนะ นะ กุ้งนะ ไปคั่ว เพราะว่าเยอะนะ เนาะ
เอามาละ
เอาจานหนึ่ง แม่ค้าเอากุ้งจานหนึ่ง ครับ ครับ ครับผม
ซื้อมาแล้วก็
นี่ครับฝั่งนี้ ไป
แค่ปลานั่นแหละจะเอาอะไร
ตอนเย็นเอาไว้ตอนกินเย็นไง
ปลาจ้าแม่ลำใหญ่ๆเลย
ไก่
ไก่ก็ได้เป็ดก็ได้ไปต้มได้เลยกินบ้านๆกินอร่อยอร่อย
ไม่ไก่ป่ะ
ไก่ป่ะเป็ดป่ะ เอาแล้วแม่90 บาทนะ
เป็ดโอ้โหเป็ดงามเนาะ
สวยเลยครับ
อืม น่า
เอาไก่ไหมลุง
10 บาทจ้ะ
ไก่ตัวหนึ่งเหรอ
เอาไหมไก่จ้า
ปลา โลเท่าไหร่คะ
160
160
160ตัวเล็กเนี่ยเหรอ
เออลองมึงนะ
ครับตัวเล็ก
เอาไปซั่ว
เอาชนถุง
โลหนึ่งพอดีครับเอาตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ
จ้ะ
เอาไปต้มไปยำ ทำแกงนะครับผม ไก่ครับตัวหนึ่งครับ ถือว่าโอเคละ เดี๋ยว ทางนี้ปลาทูโอ้ปลาทู โอ้ กล้วยหอมๆเลยครับผม กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
ครับผม
กล้วยปิ้ง มา น่าสนเหรอ
3 แพ็ค 100
ได้ไหม น่าสนนะ
ก็มีไก่แล้ว
เหรอ ติดไว้ก็ดี เรามาละ ยังไง ประตูสวย แพ็คร้อย
สวย
อ่ะ จัดติดไว้เลยสับแพ็คเลย ครับ เดี๋ยวจะเอาปลาทูด้วยนะครับผม ปลาทูด้วยติดปลาย นะครับ ปลาทู โอ้ข้าวโพด โอ้ฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะได้ขอตัวล่ำลาแล้วนะครับผม
หาตัวหอม
ครับ
ตัว30นะ
เราไปตำกับพริกกับ
เอาสักสองตัวเหรอ
สองตัวครับ ต้องเอาตัวผู้หรือตัวเมียเราดูยังไงเนี่ย ตัวเมียใหญ่โอ้ตาใช่
ไม่หอมใช่ไหมตา
ตัวผู้มันตัวเล็ก อ๋อ แล้วต้องเอาตัวเล็กใช่ไหมตา
เอา60 บาท
ใช่
ฮะ แม่หนู
ครับด้วยกันครับ โอเคนี่ครับได้เลยครับตัวละ30 บาท โอเคครับผม ได้แมงดาไปแล้วชุดเล็ก ชุดเล็กก็มี ซอยจุชุดเล็กนะครับโอ้ได้กับข้าวเยอะเลยเนาะ ชุดเล็ก เห็นว่าเขาอยากได้สร้อยสีดำอ่ะ ของเด็กเด็กเด็กผู้หญิงครับเด็ก เลยได้รูดได้อ๋อ
เอาเส้น
เอาเส้นหนึ่งก่อน เส้นเดียวก่อนเดี๋ยว ขอมาอีกเดี๋ยวเขาซื้อให้อีกหลายคน
น้องมีแล้วไง
น้องมีละ ครับผม เส้นหนึ่งเดี๋ยวตอนฝากเดี๋ยวค่อยฝากกลับไปให้เทวา นะครับผมพออยากได้นะครับ จะได้สร้อย นี่ครับ ต้องใจเย็นๆถ้าใจร้อนนี่บ่ได้ได้ครับ มันบ่สุกมันสิบ่แซ่บ
ปลาร้าใส่ชูรส
ต้องเอาแบบ แฮมๆจังหน่อยกินกับแจ่วเนาะ สุดยอด
บาทอย่างนี้ก็ปลายาก
ครับผม นี่นะครับผมมาจานสุกกลับมาเอาป๋าครับผม
โทษเด้ออันนี้เอา
กลับมาเอาป๋าที่สั่งเพิ่นไว้เดี๋ยวสักครู่ครับผม โอ้ยพี่น้องเกือบพันครับผม ถือเงินพันไป เสด็จเลย พี่น้อง เอาละ จารย์สุขก็จะขอตัวกลับแล้วครับผม ก็ได้ปลาได้ซื้อกับข้าวไปเก็บไว้ครับเอาไว้กินหลายวัน ได้ปลาทูได้ไก่ นะครับ มีปลาทูมีไก่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ห้องครับผม จารย์สุขก็ได้กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวได้เมนูอะไรบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู กุ้งฝอยครับ กุ้งเต้นครับผมแล้วก็มี โอเคครับ คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์สุขด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆจะรีวิวให้รับชมกันอีกทีหนึงครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ